ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสามได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดขึ้นนั้น เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สามารถที่จะนำเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมนำเสนองาน และสื่อออนไลน์ต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังสามารถพัฒนากระบวนการทำงาน หรือระบบงานในองค์กร ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับเป้าหมายในการพัฒนานั้น เราจัดให้ครอบคลุมกับบุคลากรในทุกกลุ่มเป้าหมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน บุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา สามสิบแปด ค วงเล็บสอง และบุคคลทั่วไปที่สนใจจะเข้ามารับบริการในการพัฒนาก็สามารถที่จะเข้ามาพัฒนากับเราได้เช่นกันค่ะ สำหรับหลักสูตรในการพัฒนานั้น เรากำหนดหลักสูตรในการพัฒนาเอาไว้ สาม หลักสูตรด้วยกันค่ะ หลักสูตรที่ หนึ่ง การเข้าถึงและพัฒนาดิจิทัล หลักสูตรที่ สอง การใช้งานเครื่องมือด้านดิจิทัล หรือแอปพลิเคชันขั้นต้นสำหรับการทำงาน หลักสูตรที่ สาม การใช้ดิจิทัลเพื่อการทำงานร่วมกัน ทั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้พัฒนาทักษะด้านการใช้ดิจิทัลด้วยตนเอง ทางคณะกรรมการจึงได้พิจารณาสื่อการศึกษาที่เหมาะสม ที่จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง เข้าใจชัดเจนนะคะ และตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ได้เข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรที่เราได้แจ้งไว้ข้างต้นได้ตามลำดับค่ะ